สวัสดีครับ วันนี้จะมาอธิบายการทำงานของคำสั่ง move sp 1234h push r1 และ pop r1 นั่นเองครับ โดยคำสั่ง move sp 1234h คือการเอา sp ไปชี้ที่ 1234h หรือสามารถอธิบายได้ว่าเป็นการกำหนดให้ stack pointer ที่มีค่าเท่ากับ 1234h เป็นการเริ่มต้นตำแหน่งของ stack ที่ 1234h โดยจะใช้งานก่อนทำงานกับ stack เสมอ ต่อมาคือคำสั่ง push 1 r1 คำสั่ง push r1 นะครับ คือการเลื่อน stack pointer ก่อน แล้วจึงนำค่า r1 ที่เก็บไว้ที่ตำแหน่งที่ stack pointer ชี้อยู่ ต่อมาคำสั่ง pop r1 คือการนำค่าจาก stack pointer ไปยัง r1 แล้วจึงค่อยเลื่อน stack pointer โดยคำสั่ง push r1 นะครับ เปรียบเสมือนลูกปิงปองลอยก่อน แล้วจึงเอาน้ำไปหนุน เลื่อน sp ก่อน แล้วค่อยเอา r1 มาชี้ที่ sp เหมือนให้ sp มีค่าเท่ากับ r1 โดยคำสั่ง pop นะครับ r1 ก็คือการตักน้ำออกจากโอ่งนั่นเองครับ เปรียบเสมือนครับ การตักน้ำออกจากโอ่ง pop r1 ก็คือการเอา stack pointer นะครับ ไปชี้ที่ r1 แล้วค่อยเลื่อน stack pointer นะครับ ไปที่ตัวก่อนก็คือเอา stack pointer ไปชี้ที่ r1 ค่อยเลื่อน stack pointer นะครับ อันนี้ก็คือเลื่อน stack pointer โดยนะครับ move r1 นะครับ ก็คือนี่ครับ move sp 1234h นะครับ ก็คือชี้ไปที่ตำแหน่ง เอา pointer นะครับ ชี้ไปเลยครับ ชี้ไปเลยที่ตำแหน่ง 1234h นะครับ ก็คือตำแหน่งนี้ ส่วนต่อมานะครับ push นะครับ ก็คือเหมือนตามตักน้ำใส่อ่องนะครับ ก็คือ push นะครับ push ส่วน pop นะครับทำลงครับ ข้าวไป ตามนี้ครับ โดยคำสั่ง push r1 และ pop r1 นะครับ เปรียบเสมือนการ move r1 r2 นะครับ แต่ว่า move นะครับไวกว่า เพราะว่า move ข้างในครับทำงานแค่ 1 ขั้นตอนครับ ส่วนอันนี้ครับต้องทำงานถึง 2 ขั้นตอนนะครับ